เศรษฐายอมรับลุงตู่ปูทางไว้ให้เจรจาเจ้าชายซาอุช่วยคนไทยในอิสราเอล อดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้รีทวิตโพสต์ของมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียนะคะบอกว่าลุงตู่เนี่ยปูทางไว้ฟื้นฟูความสัมพันธ์ไทยซาอุการช่วยเหลือคนไทยกลับบ้านจากอิสราเอลและนายกรัฐมนตรีจะได้เข้าพบมกุฎราชกุมารในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนและประเทศอ่าวในวันศุกร์นี้ซึ่งทางด้านของนายเศรษฐานะคะก็ได้ออกมาตอบกลับว่าถูกต้องครับขอบคุณครับ ซึ่งในโลกออนไลน์นะคะได้มีการแชร์โพสต์ใน Twitter นะคะที่อ้างว่าเป็นของมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียโดยพระองค์เนี่ยได้ทวิตข้อความว่านายกรัฐมนตรีประเทศไทยเขาบอกว่าฉันจะมีโอกาสเข้าเฝ้าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานนอกรอบการประชุมสุดยอดอาเซียนอ่าวไทยในวันศุกร์หน้าและฉันจะขอให้พระองค์เนี่ยช่วยอพยพคนไทยออกจากเขตทวีความรุนแรงในกาซาและบริเวณโดยรอบจากกรณีเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์ถึงการช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอลในการเดินทางไปประชุมเวทีข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทางครั้งที่สามที่สาธารณรัฐประชาชนจีนและการประชุมสุดยอดอาเซียนคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับครั้งที่หนึ่งที่ซาอุดิอาระเบียรวมถึงการเยือนทั้งสองประเทศระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกและจะใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวพูดคุยขอความช่วยเหลือหรือไม่ว่านอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่านอกจากเรื่องของการค้าทางการทูตแล้วเนี่ยโอกาสนี้เนี่ยจะได้พบผู้นำหลายประเทศอย่างที่ทราบกันดีว่าต้องอาศัยการทูตทั้งช่องทางที่เป็นทางการและก็ไม่เป็นทางการรวมถึงเนี่ยจะใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวพูดคุยกันในเรื่องนี้เชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้นำประเทศทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญและเป็นห่วงเป็นใยจริงๆอยากให้ทุกอย่างเนี่ยจบไปได้ด้วยดีเมื่อถามว่าเครื่องบินของกองทัพอากาศที่จะบินไปช่วยเหลือคนไทยที่อิสราเอลเวลานี้เนี่ยมีข้อคิดเห็นในการต้องบินอ้อมไม่สามารถบินตรงได้ขณะที่เกาหลีใต้เนี่ยบินตรงได้สะท้อนทางการทูตเราด้อยกว่าหรือไม่นายเศรษฐาก็ตอบว่าไม่น่าใช่และตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้รับข้อมูลมาผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะว่ากรณีที่ไม่สามารถบินผ่านเส้นทางของซาอุดิอาระเบียได้เนี่ยการเดินทางไปเยือนครั้งนี้เนี่ยจะใช้โอกาสพูดคุยขอความช่วยเหลือหรือไม่นะคะนายกรัฐมนตรีก็เผยว่าเป็นข้อเสนอแนะที่ดีและคิดว่าคงต้องคุยโดยตนเนี่ยจะได้เจอเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียและในฐานะนายกรัฐมนตรีคงจะได้เจรจากันหลายเรื่องนะคะในขณะที่เมื่อวานนี้นะคะวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะในโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการแชร์โพสต์ใน Twitter นะคะที่อ้างว่าเป็นของมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียโดยพระองค์ได้รีทวิตข้อความว่านายกรัฐมนตรีประเทศไทย ฉันจะมีโอกาสเข้าเฝ้าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานนอกรอบการประชุมสุดยอดอาเซียนอ่าวไทยในวันศุกร์หน้าและฉันจะขอให้พระองค์เนี่ยช่วยอพยพคนไทยออกจากเขตทวีความรุนแรงในกาซาและบริเวณโดยรอบในขณะที่นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ได้รีทวิตโพสต์ของมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียนะคะพร้อมระบุว่าลุงตู่เนี่ยปูทางไว้ฟื้นฟูความสัมพันธ์ไทยซาอุการช่วยเหลือคนไทยกลับบ้านจากอิสราเอลต้องใช้ความสัมพันธ์กับหลายประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นประเทศที่สำคัญที่จะมีบทบาทในการช่วยคลี่คลายและนายกรัฐมนตรีจะได้เข้าพบมกุฎราชกุมารในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนและประเทศอ่าวในวันศุกร์นี้ซึ่งทางด้านของนายเศรษฐานะคะก็ได้มาตอบกลับข้อความของนางสาวรัชดานะคะเหมือนเป็นการยอมรับว่าการเจรจากับซาอุดิอาระเบียนั้นเนี่ยเป็นผลมาจากพลเอกประยุทธ์ที่ได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์ในรอบ สามสิบสอง ปีนะคะและยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศอีกด้วยนะคะโดยคุณเศรษฐาเนี่ยเขาก็บอกว่าถูกต้องครับขอบคุณครับซึ่งการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยและเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะมีผลเป็นอย่างไรนะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ โซเชียลแซวเจ้าชายซาอุยังคิดถึงลุงตู่ขณะเศรษฐาเนี่ยยังต้องเรียนรู้งาน โดยทางเพจเดอะเมตตาดีนะยังได้โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่าซาอุเนี่ยเปิดช่องเจรจาช่วยคนไทยในอิสราเอลกลับบ้านไทยเปลี่ยนนายกแล้วแต่ยังใช้รูปลุงคิดถึงกันแหละขณะที่เพจสติคะลูกนะก็ได้โพสต์ว่าอาจไม่ใช่แค่เราที่คิดถึงลุง ซึ่งทางด้านของคุณเต้มงคลกิจนะคะก็ได้โพสต์ข้อความด้วยนะคะว่าแม้ลุงตู่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็พยายามใช้สายสัมพันธ์เก่ากับเจ้าชายซาอุประสานช่วยอพยพคนไทยในอิสราเอล สองจุดเจ็ด หมื่นคนอีกแรงหนึ่งส่วนนายกดิจิทัลเนี่ยยังต้องใช้เวลาเรียนรู้งานจากกรณีที่เมื่อวานนี้นะคะในโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการแชร์โพสต์ใน Twitter นะคะที่อ้างว่าเป็นของมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียนะคะโดยพระองค์เนี่ยได้ทวีตข้อความว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยฉันมีโอกาสเข้าเฝ้าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานนอกรอบการประชุมสุดยอดอาเซียนอ่าวไทยในวันศุกร์หน้าและฉันจะขอให้พระองค์ช่วยอพยพคนไทยออกจากเขตทวีความรุนแรงในกาซาและบริเวณโดยรอบซึ่งพระองค์นะคะก็ได้โพสต์ภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะโดยนางสาวรัชดาธนาดิเรกอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะคะก็ได้มีการรีทวิตข้อความนะคะแล้วก็บอกว่าลุงตู่ปูทางไว้ฟื้นฟูความสัมพันธ์ไทยซาอุการช่วยเหลือคนไทยกลับบ้านจากอิสราเอลเนี่ยต้องใช้ความสัมพันธ์กับหลายประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็เป็นประเทศที่สำคัญนะที่จะมีบทบาทในการช่วยคลี่คลายแล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะได้เข้าพบมกุฎราชกุมารในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนและประเทศอ่าวในวันศุกร์นี้นะคะซึ่งทางด้านของนายเศรษฐานะคะก็ได้ออกมาตอบกลับข้อความของนางสาวรัชดานะคะซึ่งเขาบอกว่าถูกต้องครับขอบคุณครับขณะเดียวกันนะคะในโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการแสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียได้โพสต์ภาพลุงตู่โดยเขาบอกว่าเจ้าชายซาอุเหมือนจะคิดถึงลุงตู่หรืออย่างไรแคปชั่นบอกว่ากำลังจะมีการประชุมกับนายกไทยในวันศุกร์นี้ ซึ่งนายกไทยเนี่ยคือนายกนิดแต่รูปเนี่ยเป็นรูปนายกลุงตู่เสียอย่างนั้นนอกจากนี้นะคะเขายังบอกว่ากูกำลังคิดว่าลุงตู่เนี่ยท่านแกล้งบอกไปญี่ปุ่นแต่แท้จริงแล้วเนี่ยท่านแอบไปซาอุหาเจ้าชายแน่ๆเจ้าชายซาอุโพสต์ถึงลุงตู่ของพวกเรานายกรัฐมนตรีประเทศไทยในขณะที่คุณเต้มงคลกิจสุขสินธรานนท์นะคะอดีตสสบัญชีรายชื่อและก็หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความด้วยนะคะว่าแม้ลุงตู่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็พยายามใช้สายสัมพันธ์เก่ากับเจ้าชายซาอุประสานช่วยอพยพคนไทยในอิสราเอล สองจุดเจ็ด หมื่นคนอีกแรงหนึ่งส่วนนายกดิจิทัลเนี่ยยังต้องใช้เวลาเรียนรู้งานแล้วก็ชาวเน็ตนะคะยังมีการพูดย้อนไปถึงครั้งที่อพยพคนไทยในซูดานนะคะที่ได้รับความช่วยเหลือจากประเทศซาอุดิอาระเบียโดยเขาบอกว่าขอบคุณอดีตนายกลุงตู่ท่านออกมาแล้วแต่ power เนี่ยยังเต็มพิกัดนี่แหละความน่าเชื่อถือและความเคารพไว้วางใจที่ซาอุดิอาระเบียมีให้ท่านขอบคุณเจ้าชายขอบคุณขอบคุณนอกจากนี้นะคะทางด้านของเพจ The เมตตาดีนะยังได้โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่าซาอุเนี่ยเปิดช่องเจรจาช่วยคนไทยในอิสราเอลกลับบ้านไทยเปลี่ยนนายกแล้วแต่ยังใช้รูปลุงคิดถึงกันแหละขณะที่เพจสติคาลูนะคะก็ได้โพสต์ว่าอาจไม่ใช่เราที่คิดถึงลุงนี่ก็เป็นความคิดเห็นจากในโซเชียลนะคะทั้งนี้เนี่ยหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีได้ก้าวลงจากตำแหน่งแล้วก็เก็บตัวเงียบมาตลอดโดยบรรดาแฟนคลับของลุงตู่นะคะก็พยายามติดตามถามข่าวเพื่ออัปเดตความเคลื่อนไหวของอดีตนายกคนที่ ยี่สิบเก้า นะคะอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่ค่อยรับทราบข่าวคราวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวมากนักล่าสุดค่ะมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์พร้อมครอบครัวเนี่ยเก็บข้าวของใส่กระเป๋าออกเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างเงียบๆแบบส่วนตัวซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปีนะคะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้มีโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานับตั้งแต่เข้ามาแก้ไขปัญหาและก็บริหารประเทศท่ามกลางสถานการณ์ขัดแย้งและวิกฤตใหญ่ทั้งปัญหาการเมืองรวมถึงสถานการณ์โควิดในช่วงที่ผ่านมาค่ะ